ยาฆ่าหญ้าในไร่ข้าวโพดนะคะ ลูกค้าวันนี้พามาดูทั้งสองแบบเลย ทั้งแบบฉีดทับได้และฉีดไล่ร่องค่ะ แบบแรกกันเลยลูกค้าฉีดทับได้นะคะนะชื่อสารว่ามีโซไตรโอนบวกกับอะทราซีนค่ะ มีโซไตรโอนบวกอะทราซีนค่ะลูกค้า เช่นอันโซซีนของหมาแดงนะคะนะหรือว่าอินคอนของโกลบอลคอปค่ะลูกค้าก็เลือกใช้งานได้เลยค่ะ ฉีดทับได้เลยช่วงข้าวโพดอายุประมาณ0ถึง14 วันลูกค้าไม่เกิน 15 วันค่ะ หรือหญ้าที่เพิ่งแตกประมาณ 3-5 ใบค่ะลูกค้าก็คือหญ้าอ่อนนั่นเองนะคะนะก็ทั้งคุมแล้วก็ฆ่าได้เลยค่ะลูกค้า ถ้าใครเจอปัญหาเรื่องหญ้าแก่และข้าวโพดโตแล้วต้นสูงแล้วค่ะลูกค้า สารที่ใช้ได้ตัวหนึ่งก็คือชื่อสารว่ากลูโฟซิเนตค่ะ สารแทนพาราควอตลูกค้าชื่อสารว่ากลูโฟซิเนตค่ะ ฉีดไล่ร่องไปเลยลูกค้าร่องข้าวโพดเนี่ยตายทุกหญ้าเลยค่ะ ทั้งใบแคบใบกว้างกกลูกค้าหญ้าแก่ก็ตายค่ะ เลือกใช้ได้เลยลูกค้า ตามด้านหลังนี้เลยค่ะ ตัวนี้รีวิวแน่นมากพามาดูเลย H4 นะคะ ลูกค้าค่ะจากโกลบอลครอปค่ะ เดี๋ยวไปดูรีวิวกันเลยค่ะ
เปิดคลิปมาก็ตายเรียบแบบนี้ทุกหญ้าเลยนะคะ ลูกค้าที่สำคัญเลย แจ้งก่อนเลยว่ากลูโฟซิเนตนะคะ ลูกค้าปลอดภัยต่อข้าวโพด1,000,000%ค่ะ เป็นสารที่ไม่ดูดซึมเข้าทางรากเลยนะคะ ลูกค้าปลอดภัยต่อระบบรากแน่นอนค่ะ ไม่ส่งผลต่อข้าวโพดเลย คือเขียวงามสวยแบบนี้เหมือนเดิมเลยค่ะ ตายหมดทุกหญ้าลูกค้าทั้งใบแคบใบกว้างกก ไม่เลือกทำลายค่ะ เป็นตัวที่ดีมากๆค่ะลูกค้า ถ้าใครมีหญ้าแก่เยอะจัดไปได้เลยค่ะลูกค้า ตายเรียบหมดทุกหญ้าแบบนี้เลยค่ะ